กลับมาแล้วค่ะนะคะในรายการนักข่าวคุยข่าวนะคะและช่วงนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
เราอยู่กับนี่เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะก็หนึ่งเลยให้พี่ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่านะคะ
ครับ
อ่ะผู้หญิงก่อน
ค่ะ ชื่อแอร์สุภารัตน์ไทยเอื้อนะคะ เป็น
อืม
นะ
ตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดเวที Miss Global Beauty Queen
Miss
อืม
Miss
Global
2011
2011เดี๋ยวเรามาคุยว่าประกวดเพื่ออะไรมันคืออะไรยังไง
อ๋อนะคะ ใช่แล้วก็นี่คือพี่
ครับชื่อครูกวางนะครับเป็นผู้อำนวยการสถาบันสอนศิลปะการเต้นและบุคลิกภาพ
ค่ะ
Center Stage ครับ
หรือว่าเรียกครูกวางก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม ครูกวาง
ครับผมได้ครับ
นะคะอ๋อนะคะจริงๆถามนิดนึงว่าที่มาของการที่แบบว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยไปประกวดที่เกาหลีเนี่ยมันมาได้อย่างไรคะครูกวาง
อืม
คือเป็นการร่วมมือระหว่าง Center Stage นะครับกับ
ค่ะ
ค่ะ
เว็บไซต์ thaimiss.com นะครับเป็นเว็บไซต์ของพี่ลักษณ์ครับผมซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่
อ๋อ อ๋อคอมิกค่ะค่ะ
ให้การสนับสนุนวงการนางงามไทยในการผลักดันเข้าสู่การประกวดนางงามนานาชาตินะครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เราเป็นการพูดคุยกันแล้วก็ ได้รับลิขสิทธิ์มาเราก็เลยจัดการประกวดแล้วก็แต่งตั้งซึ่งได้น้องแอร์มาไปประกวดไปตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวังด้วย
อ๋อ น้องแอร์รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเลยอะไรเงี้ย็
ก ตอนแรกก็รู้สึกก่อนจะไปนะคะก็รู้สึกเครียดเหมือนกันเพราะว่าสายสะพายประเทศไทยไทย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แลนด์เออแต่ว่าพอไปแล้วเนี่ยแบบว่า สนุกมากรู้สึกภาคภูมิใจค่ะเพราะว่า
อืม
เวลาไปทำกิจกรรมที่ที่อื่นๆเนี่ยก็จะเจอแต่คนไทยทั้งนั้นเลยค่ะ
เหมือนเวทีจักรวาลอะไรพวกนี้ไหมที่แบบว่ามีหลายๆประเทศอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หรอแล้วมีทั้งหมดกี่ประเทศคะที่ไปในครั้งนี้เนี่ย
48 ประเทศ
โอ้โห
โอ้
เยอะมาก
เสียดายไม่น่าจะมีเทปมี
ค่ะ
เออ
ยูทูบให้ดูเลยบ้างไหมคะพี่
เราจะได้ดูบ้างอะไรบ้าง
มีครับเราสามารถดูได้ที่
มีมี
www.missglobalbeauty.org นะครับผม
อืม
น้องแอร์ได้รางวัลอะไรกลับมาคะเนี่ย
ครับผม น้องแอ
ก็เข้ารอบ15คนแล้วก็ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมค่ะ
ใช
ค่ะ
อืม่ดูแล้วคล้ายๆแบบประกวดนางงามมิต่างประเทศอะไรแบบอลังการเลยนะมันไม่ใช่แบบธรรมดา
ใช่ก็คือเราต้องเอาชุดทงชุดไทยไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
เล็กๆอ่ะ
ครับ
เออ
ชุดประจำชาติ
เดี๋ยวกล้องซูมนิดนึงเดี๋ยวให้ดูมีได้ข่าวว่าได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับชุดประจำชาติไทยเราสวยมากครับเป็นชุด
ค่ะ
อ๋อ
ที่เลียนแบบจากดอกไม้สดนะครับผมโดยได้รับการออกแบบจากศิลปินชาวเชียงใหม่ชื่ออาจารย์โอภาสยา
ค่ะ อืม
อ
คามี
กำลังจะถามพอดีเลยืว่าแบบใครออก
ม
ใช่
แบบสวยจริง
แล้วก็ ใช่เราใช้ผ้าฝ้ายในการตัดนะครับเรียงร้อยเป็นรูปเกสรดอกไม้นะครับเป็นรูปกลีบดอกไม้ครึ่ง
ๆ
ค่ะ
รูปเป็นซึ่งได้แบบมาจาก
อืม
รูปปั้นประติมากรรมที่วัดพระสิงห์ครับ
ค่ะ
อื
ผมจังหวัดเชียงใหม่
ม
โอ้ยสวยมากขนลุก
ใช่ครับสวยมากนะฮะ
ตอนที่ใส่รู้สึกว่ามีอะไรสิ่งในร่างไหมคะน้องแอร์
แบบ
เออ
มันต้องมีแบบว่าอะไรบ้างอะไรทำให้เราคิดว่าแบบโอ้ยมันขลังมะมันขลังนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันก็มีอะค่ะแต่ว่าพอเพื่อนๆต่าง ชาติอื่นเห็นนี่ก็จะแบบว่าอุ๊ย
ค่ะ
อุ้ย beautiful แบบอะไรเงี้ยอุ้ย Thailand beautiful โอ้ very good อะไรอย่างงี้เลย
มิสไทยแลนด์ใช่ชุดสวยมากแล้วก็แบบเข้ามาขอถ่ายรูปกันนะคะ
อ๋อเข้ารอบ 15คนคือ15คนเขาก็มีเป็นรางวัลมาให้
ดีมาก 15 เป็นอย่างนี้ครับอันนี้เป็น
อ๋อนี่คือได้ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
best อันนี้ได้ best national costume ได้รางวัลชุดประจำชาติส่วน15 คนจะได้เป็น certificate กลับมา
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อ่าโชว์ให้
นี่ certificate เลยนะคะ
กล้องดูนิดนึง
เลิศมากนะคะเรียกได้ว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเราเลยเห็นไหมคะเนี่ย
ค่ะ อ่านออกไหมครับทางบ้านค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเวทีนางงามนะคนไทยเราเนี่ย ให้การที่แบบว่าสนใจเยอะมาก่
ใช
เขาจะรู้จัก
เล่าตอนที่แบบเขาไปเก็บตัวอะไรบ้างไหมคะตอนอยู่ที่นั่นเนี่ย
มีเก็บตัวก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆ
อืม
ไปไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ไปพระราชวังเคียงบก
อืม
ค่ะ
ใช่
ไปโซลทาวเวอร์
เออ
โอ้
เหมือนประกวดนางงาม
ไปหลายที่
ก็คือ
ที่แบบ
ค่ะ
มีการเก็บ
อลังการ
ใช่
ตรงเก็บตัวนางงามทำ
อลังการเลยนะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
กิจกรรมทุกอย่างเลย
แบบเวทีเล็กๆนะ
ใช
ใช่เรียกได้ว่าก็เป็นเวทีระดับโลกเหมือนกัน
่
ใช่ความจริงแล้วต้องอยู่ว่าเราไปเก็บพงเก็บภาพบ้างอะไรบ้าง
เลย 48 ประเทศที่แบบว่าไปเจอกันนะอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ตื่นเต้นไหมพอเจอเพื่อนใหม่เราได้อะไรกลับมาบ้างคะสำหรับการประกวดในเวทีนี้อ่ะเออ
อืม วัฒนธรรมที่นู่นเราได้กลับมาบ้างหรือเปล่าแบบนะเพื่อน
ไปที่ไปเที่ยวที่ว่าวันนั้นไปเที่ยวอะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ เล่าเก็บตัว
ก็จะมีแต่คนไทยไปเที่ยวแล้วก็แบบเฮ้ยนี่ใส่สะพายไทยแลนด์นี่มิสไทยแลนด์มิสไทยแลนด์สวยจังเลย
อืม อื
น้อง
ขอถ่ายรูป
ม
บอกว่า
หน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ไปไหนก็จะมีแต่คนตะโกนว่า
ใช่
Miss Thailand Thailand สู้สู้คน
มิสไทยแลนด์ไทยแลนด์
อ
ไทยสู้
ตอนนั้น
สู้
สู้
คนไทยอยู่ที่นู่นเยอะไง
ื ม
ใช่บอกว่า
หรือไม่ก็เป็นแบบว่าคนเกาหลีที่แบบว่ารู้จักเมือ
ๆใช่ไปเที่ยว
<clears throat> ใช่
งไทยก็เชียร์คน
เออ
จนบอ
ไทย
ค่ะ
กว่าเพื่อนๆนางงามแบบ
ประเทศอื่นก็จะบอกว่าคอมเมนต์
อื
อืมแล้วบอกว่า
เออมีบ้างไหม
ม
ภูมิใจ
อ่ะมีบางประเทศหมั่นไส้หรือบ้างไหมอ่ะอยากจะรู้จังเลยอ่ะ
เล่าตอนของมิสเวียดนามที่
อ๋อ เออวันนั้นเป็นวันที่ว่าโชว์ชุดราตรีต่อหน้าคณะกรรมการครั้งแรกอะค่ะ
ค่ะ
คือหนูก็เตรียม
มีชุดราตรีไหมเอ่ย
มีชุดราตรีค่ะ
มีครับผม
อ่ะขอดูชุดราตรี
ชุดนี้เป็นชุดสี
ถ้าชุดนู้นจะเป็น
อืม
เขียวค่ะ
ชุดลาตายนะคะริมอยู่คนนู้นนะฮะโอ้ยชุดสวยจังเลยอ่ะ
อืม เออใส่ชุดว่ายน้ำด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
โอ้ชีร่างเป๊ะมาก
ตอนแรกหนูก็ยังไม่ได้ใส่เครื่องประดับอะไรเต็ม
สวยมาก
ค่ะค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
ก็ใส่แค่ต่างหูกำไลพอใกล้ๆจะเข้าหากรรมการหนูก็ควักสร้อยขึ้นมาใส่
อื
มิส
อืม
ม
เวียดนามก็โอ้ my god
คือ
ตกใจไง
ไม่กล้าหยิบขึ้นมาแบบว่า
ใหญ่
ใช่
ข่มนางงามเพื่อนๆ
ค่ะค่ะ
ค่อยไปข่มแบบว่าเจอ
อ๋อ
คือ
หน้ากรรมการดีกว่าเดี๋ยวเขาจะว่า
น้องๆบอกว่ามิส
มิส
อีนี่ไทย
เวียดนามบอก
ไทยแลนด์จัดเต็ม
แลนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น้องๆบอกว่า
ทุกช็อตค่ะ
อืม
มิสเวียดนามบอกว่าโอ้ my god โอ้ my god แล้วเธอก็ไปหยิบสร้อยเพชรเธอมาใส่
อ๋
ข่มกันต่อ
อ๋อ
อ
ข่มกันเองว่างั้น
คือ
เขาก็
ค่ะคือ
เถอะ
ไม่ยอมกัน
เวียดนามนี่เป็น roommate ด้วยค่ะ
ค่ะเอาเป็น
คือเวลา
อืม
roommate อยู่ด้วยกัน roommate
ค่ะเวลาแต่งตัวเนี่ยแบบ จะรอจะมอง
ก็ มอง
ก็คือ
กันก็แบบ
ว่าฉันมีอะไรเธอ
ก็คือ
ไม่มียอม
ฉันต้องมีตามอ่ะ
ก็คือเป็นเวทีขาอ่อนนางงามเลยต้องใส่ชุดว่ายนงว่ายน้ำอะไรด้วย
ใช่ค่ะไม่ยอมกันเลยค่ะ ใช่
นี่ไง
ใช่
แล้วในเรื่องชุดว่ายน้ำต้องออกแบบไปเองหรือว่าของเขาคะเนี่ย
ชุดว่ายน้ำเป๊ะ
เตรียมเองค่ะ
ชุดว่ายน้ำก็จะมีของเราแล้วก็ของเขา
อื
ค่ะ
อืมใช่
มค่ะ
ๆเดี๋ยวหนูชอบรูปนี้มากหนูขอให้พี่ชูรูปนี้หน่อย
อะไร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 
ฉันชอบมาก
อืม
ทำไมคนไทยไม่เข้าล่ะทำไมคนไทยแบบว่าน่าจะได้รางวัลบ้างนะคะคุณผู้ชมอ่ะดูความสวย
เขาเป็นเจ้าภาพเหรอก็ดูสิแหม
ไม่ใช่ก็ดูนิดนึงค่ะก็ดูความสวยที่แตกต่าง
ชีเป็นแบบว่าอาหมวยสเปคผู้ชายเนาะค่ะสวยเหมย
มิสเกาหลี
อันนี้มิสเกาหลี
รองอันดับหนึ่ง
รอบอันดับหนึ่งค่ะอันนี้เข้ารอบ15 นะคะน้องแอร์ของเรา
เออ หล่อนดูขาวสวยหมวยอึมอะไรอย่างงี้เราเป็นกระเทยหล่อนดูไม่รู้ต้องให้ผู้ชายดูอะไรอย่างงี้เอาอย่างบางคนมาแบบบ้านหนังหน้าแบบไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ ไม่สวยอะแต่บุคลิกเลิศ
ใช่
แต่อยากเป็นนางงามอ่ะ
อะค่ะ
คือเ
เออ
ทำยังไงอ่ะ
ศัลยกรรมช่วยได้
ราเป็นสถาบันเราไม่ใช่โมเดลลิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกลูกค้าไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมายัง
ค่ะ
อ๋อ
ไงเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาใกล้ฝันมากที่สุดเพียงแต่ว่าเขาต้องยอมเราในการเปลี่ยนแปลงให้ได้
อ๋อ
ค่ะ
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะปกติคือเพชรจะสวยมันก็ต้องขัดเกลาอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาหนึ่งเนี่ยนักเรียนต้องยอมในการที่จะเปลี่ยนแปลงก่อน
อืม
เราต้องพาเขาไปเจียไหมคะไปศัลยกรรมอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดถึงเวลา
ค่ะ
จำเป็นจริงก็ต้องทำ
อ๋อว่าเขาจะต้องขึ้นเวทีแล้วอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ใช่
เอาตายแล้วกระเทยฉันว่านั่งดูกันเต็มเลยทีเนี้ย
ไหมคะ
อย่างน้องแอร์เนี่ยไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำ
ศัลยกรรมแต่ว่าน้องแอร์
ค่ะ
เป๊ะ
ร้องไห้หลายปี๊บมากเลยเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้
อ
ทำไมอะคะ
ใช่ค่ะ
ืม
เพราะว่าน้องแอร์จะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจบุคลิกภาพ
อืม
ค่ะ
คือเขาต้องเปลี่ยนทัศนคติเพราะน้องแอร์เขาจะเป็นคนที่เด็กเพชรบุรีเนาะนะฮะแล้วเขาก็จะไม่มีความมั่นใจ
อืม นางงามเดินสายเยอะเพชรบุรีนะคะอืม
ใช่ อันดับแรกเราต้องให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเขาเองก่อน
ค่ะ
ใช่แล้วก็สร้างความมั่นใจไปเรื่อยๆ
อืมทุกวันนี้ยังมีความเขินอายอยู่หรือเปล่าแบบ
ใช่
ไม่มีค่ะไม่
ตื่นอะไรไหม
ตื่นนะดูเราคุยกันยังตื่นเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนแรก ใส่ชุดว่ายน้ำอะค่ะครั้งแรก
อืม
ค่ะ
นี่แบบว่าอายค่ะเพราะว่าต้องใส่ชุด
อายเพราะ
อ๋อ
ว่ายน้ำเรียน
อ๋อ
ก็แบบว่ามีร้องไห้บ้างอะไรบ้าง
อืม
รู้สึกชุดว่ายน้ำเรียนเลยเหรอแล้วมี
ใช่
ค่ะ
ผู้ชายใส่ชุดว่ายน้ำเรียนไหมพี่กวาง เออจะไปเรียนบ้างจะใส่ชุดว่ายน้ำบ้าง
ไม่เพราะว่าต้องใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ต้องเดินต้องโพส
อืม
acting อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่ร้องไห้เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช ดูข้อบกพร่องของร่างกาย
ฉันก็เคยเรียนนะ
ใส่ผ้าถุงใช่ไหมเธออะ
อืม
ไม่ฉันเรียนแบบผู้ชายสอนผูกเด็กไทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
นี่พี่กวางก็ถามว่ามีคอร์สประกวดเกย์ไหมครับ
คอร์สประกวดเกย์
โอ้
เดินกันเยอะแยะเต็มไปหมด
ก็คือเดี๋ยวนี้เกย์หน้าตาดีๆที่แบบว่าอยากจะเป็นนายแบบก็เยอะนะพี่
เขามีประกวดเกย์ด้วยกันด้วยเหรอ
โอ้
มี
ยเวก็เวทีตามผับเกย์เยอะแยะไปพี่กวางค่ะ
เยอะค่ะ เยอะค่ะขอแค่หน้าเน่าเป้าเลิศก็ประกวดได้แล้วในพวกนี้นะคะ
อืม เอออะไรอย่างงี้ ท้ายเราอยากให้น้องแอร์ฝากอะไรหน่อยไหมคะหรือว่า ตอนนี้เนี่ยเหมือนเราเป็นนางงามรุ่นพี่แล้วเชื่อได้เลยว่าเด็กหลายคนก็อยากจะเป็นเหมือนเราเราอยากจะบอกอะไรเขาหน่อยไหมคะ
อย่าใช่
ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่ อยากมีความฝัน ให้ทำตามความฝันอย่าท้อแล้วก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
อืมคำนี้ยังใช้ได้อยู่เหมือนกัน
ค่ะนะคะ แล้วก็ให้พี่กวางนะคะฝากถึงโรงเรียนนะคะสอนบุคลิกภาพ
ค่ะใช่
อืม
ก็ถ้า
โปรโมทเต็มที่เลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ครับถ้ามีอะไรนะครับก็สามารถที่จะมาปรึกษาหาเราได้นะครับที่ 021631161 นะครับที่ Center Stage หรือว่าเข้ามาคุยใน
อืม
Facebook ก็ได้นะครับที่ facebook.com นะครับ / สถาบัน Center Stage นะครับเราก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกอย่างแล้วก็ให้คำปรึกษาครับผม
อืม ใช่
ถามนิดนึงค่ะว่าค่าเรียนแพงไหมครับพี่กวาง
ไม่แพงเลยครับถูกมากครับถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
ว้าว
ถูกมากเลยต้องไปเรียนนะคะคุณผู้ชมขานะคะ
ถูกมาก
ครับ
มีรางวัลน้องๆการันตีเยอะสักขนาดนี้
ใช่แล้วจริงๆนะครับจริงๆแล้วแบบว่าคนไทยเราเนี่ยหน้าตาดีเยอะ
ใช่
แล้วก็บางคนเนี่ยไม่กล้าในเรื่องของการขึ้นเวทีอาย
อาย
บางคนสวยหน้าตาดีแล้วไปเจอเหมือนช้างเผือก แต่ว่าพอเอ้ยเดินไม่เป็นอะไรอย่างนี้มาที่นี่เถอะค่ะ
ถูกต้อง
นะคะอนาคตจะเป็นของคุณนะคะ วันนี้นะคะรายการนักข่าวคุยข่าวของเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่กวางด้วยนะคะขอขอบคุณแล้วก็น้องแอร์ด้วยนะคะที่แบบว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะคะต้องขอปรบมือนะ
ใช่ ขอบคุณน้องแอร์ค่ะ ถูกต้องและ ใช่น่ารักด้วยเก่งด้วยและที่สำคัญขอให้ได้เป็นนางแบบแล้วก็ขอให้คว้ารางวัลกลับมาอีก
ค่ะ แน่นอนนะคะ
เรื่อยๆเลย
ค่ะ
สักวันนะคะจะเห็นผลงานนะคะน้องแอร์นะคะและโลดอยู่บนเส้นทางวงการบันเทิงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนดีกว่าช่วงนี้ขอขอบคุณค่ะสำหรับครีมเบสสีผมโลแล
ใช่ ค่ะ